ค่ะที่นี่วังป่าค่ะ เช้านี้เป็นวันแรกที่เรากลับมาจากเหนือนะคะ เดี๋ยวเรามาสำรวจวังและลูกกุ้งกันนะคะ เริ่มจากสีน้ำนะคะ เป็นสีชานะคะ ระดับน้ำนะคะ 1.2 ค่ะ เกือบแปะขื่อแล้วนะคะ โอ้คุณพ่อกลุยทางไว้เรียบมากเลยนะคะ ว่าระดับน้ำอีกนิดเดียวนะคะ ก็จะไม่พ้น ตะแกรงกับถุงพลาสติกแล้วค่ะ ตรงกระสอบตรงนี้มี กุ้งอยู่นะคะ แล้วก็มีหอยเจดีอยู่เยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ด้านข้างนะคะ ยังปลอดภัยดีค่ะ ขอบตลิ่งนะคะ ดีขึ้นค่ะ ไม่ใสเหมือน ช่วงน้ำน้อย ไม่ใสแล้วนะคะ ช่วงนี้พอน้ำเยอะค่ะขอบตลิ่งค่ะ สีไม่ใสแล้วนะคะ แต่ตอนนี้แสงยังไม่มาค่ะ เพราะเวลา 7 โมงเช้าค่ะ สำรวจด้วยเครื่องมือตรวจวัดความเค็มนะคะ ความเค็มอยู่ที่ 7 ค่ะ แข็งแรงมากเลยค่ะ เมื่อกี้โดดน่าดูเลยนะคะ ลูกกุ้งของเราที่อายุ 2 อาทิตย์ค่ะ 16 วันแล้วค่ะ ความยาวอยู่ที่ 2 เซนนะคะนี่ค่ะ กุ้ง 2 เซนนะคะ ก็อยู่ประมาณข้อนะคะ นี่ค่ะเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ มีตั้งแต่ 1 เซน 1 เซนครึ่ง ถึง 3 เซนนะคะ พูดผิดนะคะ มีตั้งแต่ 2 เซน 2.5 ถึง 3 เซนนะคะ นี่ค่ะ จากการสุ่มตัวอย่าง 2 อาทิตย์เราจะมองไม่ค่อยเห็นตัวกุ้งแล้วนะคะ กุ้งจะไม่ค่อยมาเกาะที่ขอบกระชังเหมือนเก่า เราจะเห็นตัวเขาไม่ชัดเจนนะคะ เขาจะอยู่ใต้น้ำที่ในชั้นที่ลึกขึ้นนะคะ ขาโจเราก็นำอาหารมา2ถุงแล้วค่ะ เช้านี้นะคะ2ถุงนะคะ นี่คือการให้อาหารนะคะ ให้อาร์ทีเมียค่ะ อาร์ทีเมียนะคะ ที่เป็นอาหารกุ้งค่ะ สีน้ำทึบแสงแล้วนะคะ ถือว่าพอใจค่ะ นี่ค่ะกุ้งค่ะ เห็นไม่ชัดนะคะ อันนี้เรา เรียนรู้ได้ว่าพอกุ้งครบ2อาทิตย์เนี่ย เขาจะต้องไม่เกาะกระชัง แล้วเขาก็จะไม่ลอยเท้งเต้งให้เห็นแล้วนะคะ